ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตามดีไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับวันนี้นะครับได้เช่าตะกรุดหลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบเนื้อตะกั่วนะครับแต่ดอกนี้มีความพิเศษคือเป็นดอกที่มีขนาดยาวสองนิ้วนะครับปกติเนี่ยจะยาวแค่นิ้วหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับหรืออย่างมากก็นิ้วครึ่งนะครับ ดอกนิ้วเนี่ย ดอกนี้เนี่ยนิ้วสองนิ้วเลยนะครับเนี่ยนะครับมาได้ดูโอ้โหสองนิ้วเลยนะครับซึ่งปกติก็จะมีสองนิ้วครึ่งสามนิ้วครึ่งก็มีคือยิ่งยาวยิ่งพิเศษยิ่งหายากแล้วกันนะครับอย่างนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาให้ซูมให้ดูนะครับตรงนี้โค้ดคูลเลยนะดูง่ายๆติดตามครับ นี่นะครับจะเป็นโค้ดต่อเต่านะครับแล้วก็มีแฉกล้อมรอบนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นโค้ดคูลเลยนะครับ ปลายแผ่วๆนะครับในแต่ละขีดจะมีเสี้ยนองค์นี้ถือว่าโค้ดคูลเลยนะครับ ผิวเนี่ยส่วนใหญ่ที่ยาวประมาณสองนิ้วนี่ส่วนใหญ่จะผิวแบบนี้เกือบหมดเลยนะครับออกดำๆหน่อยนะ อ่า นะครับ ดอกนี้ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ยาวสองนิ้วนี่ไม่ค่อยพบเจอง่ายๆนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับนี่ครับประกบแบบนี้เลยนะครับ ส่วนรอยจานนะครับอย่างที่เคยบอกแฟนเพจนะครับก็อาจจะมีทั้งจานเดี่ยวและจานรวมนะครับ อ่ะโอเคครับใครมีตะกรุดส่งรูปให้ดูได้เลยครับ สวัสดีครับ